เจ็บข้างซ้าย น้อง กูก็เริ่มกลัวแล้วตอนนี้
เขา กลัวเพราะอะไรรู้ไหมตอนเด็กๆอ่ะเขาเป็นเยอะมากแล้วหมอที่พญาไทอ่ะทำหมอดันผ่าเขาเกินเล็บอ่ะจนแบบลึกเข้าไป
เขาอาจจะเป็นหนองเยอะก็ได้
ทำให้ เนื้อปูดปูดขึ้นมาเลยหมอผ่ายิ่งแล้วก็ใหญ่เลย
อืม
โอ้โหตอนนั้น เนื้อมันเลยปิ้นออกมาน่ะที่หมอทำ
ถ้าดูจากนั้นนะอันเนี้ยค่ะติ่งอันนี้ไม่หายแล้ว
อ๋อใช่ใช่
มันเป็น มันเอื้อมว่าน่าจะเป็นข้างนี้คือติ่งอันนี้บางทีอาจจะเกิดจากการอักเสบนานแล้วหนูปล่อยไว้ให้มันเป็นนาน
อ๋อ
อืม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นติ่งจากการที่ผ่าตัดอันนี้ก็คือปกติ
อืม ใช่ ไอ้ที่เป็นติ่งเนี่ยเกิดจากการผ่าตัดตั้งแต่เด็ก
ค่ะแล้วทีนี้เนื้อของน้องเยอะไงคะแม่ ถ้าอย่างนี้เนาะแม่ก็จะต้องดึงเนื้อแบบที่เอื้อมส่งไปให้เนาะ
อ๋อค่ะ
หนูจะต้องมีความพยายามในการ
อืม
ล้างเนื้อดึงเนื้อ
ดึงล้างเนื้อโอเค
หนูจะต้องเลี้ยงเล็บให้มันพ้นขอบถ้าไม่เล็บก็จะมาแทงอยู่ตรงติ่ง เวลาหนูใส่รองเท้านิ้วชี้ไปกดมันก็จะทำให้หนูเจ็บ
อ๋อ อืม
นะ
เนาะเข้าใจแล้วเนื้อเข้าใจแล้วนะคะ
หนูทนนิดเดียวไม่ถึง3 นาทีค่ะ นะคะ
อืม ลักษณะ
อันนั้นสัก10 นาที
อืม
คนนี้
อ๋อหนูอ๋อ แล้วอันนี้จะตอนไหน
ไม่หรอก
หนูไม่เคยทำ ตอนนี้ที่ลมจะใส่อะเพื่อน หนูร้อง
ไม่เมื่อกี้นั่งชิดกันนะตอนนี้นั่งแบบ
ถ้ามึงกับกูไม่ได้มาด้วยกัน หนูบอกว่า เดี๋ยวแวะทำเล็บแป๊บเดียวเองถ้านานไม่รอมันบอกได้ได้ได้
ที่นี่ทีนี้ถ้าเลิกไปนิดหน่อยหนูก็มานี่เลย เนาะ
อันนี้อ๋อน้องอยู่ตรงโน้นใช่ไหม
อ่าลาดพร้าว 43 นิดเดียวเองโอ้
อันนี้นิดเดียวหรอกนิดเดียว
อืม อืม ไม่ต้องมา
อันนี้มุมนิดเดียวดีนะคะแม่ก็เป็นตรงนี้เขาไม่ได้เป็นตรงโคน
อ่า
เพราะว่าหนูอ่ะผ่าออกตรงโคนแล้วหนูเลี้ยงเล็บออกมาได้แล้ว
อ๋อ
แต่เนื้อหนูเยอะหนูก็จะต้องล้างเนื้อเนาะ
อืม ล้างเนื้ออ่าฮะ
อันนี้แค่นิดเดียวถ้ากดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องใส่รองเท้าทั้งวันเลยเหรอกลางวันเปลี่ยนรองเท้าแตะไม่ได้เหรอ
ใช่ อาทิตย์นี้เขาประชุมไอ้นี้ด้วยไง แล้วเหมือนจะต้องใส่
ตอนกลางวันก็เปลี่ยนไม่ได้เลย
ใส่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เลย
รุ่นรุ่นพี่บังคับบอกห้ามใส่ห้ามเปลี่ยน
เหี้ยเปลี่ยนแม่งแบบ
นิดนึง
เป็นช่วงอบรมสัมมนาเข้มด้วยไง
3 โมงครึ่งเหี้ยอะไร ตกใจ
เก่งจังเลยออกแล้วค่ะโอเค
ออกแล้วนี่ไงออกแล้วออกแล้วเสร็จแล้วไง
อื
เสร็จแล้ว
ม
ยังไม่ถึง3 นาทีเลย
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเก็บเงินเฉยๆ
อืม
อ่ะหนูโล่งไหม
อืม ลงไหมลงลงค่ะ หายใจทั่วท้อง
เสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยว กินฉลองกันแล้ว ใช่
เลี้ยงหนูสามคน
ไม่
ฮะ
ไปฉลองกันหน่อย
อันนี้นิดหนึ่งนะคะ
สุดท้าย นี้ครั้งสุดท้ายโอ้ยนี่แหละ
เก่งมากเลย นิดเดียวนะคะ
สุดยอดเลยลูก
นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวนะคะ ให้ เก่งจัง ยังนะคะ โอเค
แต่ว่าน้องไปโรงพยาบาลประจำใช่ไหม
หนึ่ง สอง
ซ้ำ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูก
ออกแล้ว เขาอาจจะแบบว่า โดนมาบ่อยโดนมาเยอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะลูกเสร็จแล้วโล่งไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กดที่กดที่
โล่งไหม
หายใจหายใจหายใจลูก
อ่ะโล่ง เสร็จแล้ว
โอเค